สวัสดีครับ คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ พวกเรา Day Dream Drive ครับ ผมแพนไพฑูรย์พงศ์ครับ และ
ตี้ธนาอนันต์ครับ
วันนี้เราอยู่ที่บูธของ Toyota ในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าในงานนี้เนี่ย Toyota เนี่ยยังไม่ได้เอา รถที่เราเรียกว่าน่าจะเป็น ATIV Hybrid เนี่ย ยังไม่มา
ที่ทุกคนรอกันนะ ยังไม่มา
ยังไม่มาแต่ก็ไม่ใช่ว่าทางบูธจะไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับเพราะว่าเงื่อนไขโปรโมชั่นในช่วงนี้ของ
ครับ
Toyota ผมบอกเลยว่าเกิดมาจนจะแก่ป่านนี้นะครับยังไม่เคยเจอ Toyota เงื่อนไขการขายดุขนาดนี้มาก่อน
รถที่พี่แพนซื้อแล้วยังผ่อนอยู่ยังไม่ได้โปรดีเท่านี้เลย
ไม่ต้อง
<laughs> พูดให้ช้ำใจ
รู้จักทำใจเอาจริงแต่จริงๆต้องยอมรับว่านะครับการแข่งขันในช่วงนี้สภาพเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ยก็ทำให้บริษัทรถทุกค่าย
ครับ
ก็ต้องแข่งกันสร้างยอดอันนี้เราไม่โทษกัน
ครับ
นะครับไม่มียอดเขาก็อยู่ไม่ได้
ถูกต้องครับ
เราซื้อไปแล้วเอาไม่เป็นไรนะแล้วคันนั้นก็ไม่ขายก็ยังใช้อยู่นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในบูธโตโยต้าเนี่ยเราก็จะมาพาชมคันนี้นะนี่คือ Toyota Fortuner
ใช่
ซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ก็กะว่าเดินผ่านไปเลย
เอ้ยมันมีอะไรที่มันไม่ธรรมดานิดนึง
ใช่แล้วหลังจากชม Fortuner คันนี้เสร็จนะครับเราจะพาไปดูเรื่องของระบบนิเวศในการขายและการใช้รถของ
ครับ
Toyota นะครับที่อยู่ข้างหลังบูธของ Toyota ในงาน
ครับ
Bangkok International Motor Show นี้นะครับเพราะว่าถึงไม่มีรถใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าเราอยากจะนำเสนอเหตุผลว่าทำไม Toyota เนี่ยถึงเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศได้ถึงแม้ว่ารถของ Toyota ไม่ใช่รถที่ราคาถูกที่สุดใน segment
ออปชั่นไม่ได้เต็มสุด
ใช่แต่เขาขายได้มันมีเหตุผลซึ่งเราจะพาไปอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรเขาถึงสามารถครองใจคนไทยได้ แต่ก่อนอื่น เต้พาทัวร์ Fortuner คันนี้หน่อยดิ
มันมีอะไรใช่ไหม
พี่เห็นล้ออ่ะพี่เห็นล้ออย่างหนึ่งอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ล้อ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show เนี่ย พิเศษเลยคือเขาทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือ Fortuner Wide Body X Lenso สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยครับ คือรถคันนี้มีการตกแต่งชุดสเกิร์ตด้านหน้ามา นี่นะ เป็นลิ้นออกมายื่นๆมาเลย นะฮะผม แล้วก็มีโป่งแปะด้านข้างเพิ่มมารอบคัน โป่งตัวนี้นะ โป่งตัวนี้บวกกับล้อ 20
รายการชุดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ Wide Body สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง ชุดตกแต่งซุ้มล้อ 30,900 บาท คันนี้เป็นล้อ Lenso Vamos 6 ขอบ 20 นิ้ว
ใช่แล้วครับผม
อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ใช้ตัว Leader พี่ได้ล้อนี้ด้วยป่ะ
ไม่ได้พี่ คือถ้าพี่จะซื้อตรงกับทางโตโยต้าเลยอ่ะ เขาจะให้เลือกขนาดล้อให้ตรงขนาดยางเดิมรถพี่
อ๋อต้องตรงกับขนาดยางเดิม
ใช่ เพราะเขาจะเปลี่ยนแต่แม็กไม่ได้เปลี่ยนยางให้ นะครับสมมติว่าพี่แพนซื้อ Leader ได้ล้อ 18 โรงงาน พี่ก็ต้องเลือกล้อ
อ่า
Lenso ที่เป็นขอบ 18 นิ้ว
ครับ
แต่พี่แพนซื้อ Legender ที่เป็นล้อ 20 จากโรงงาน พี่แพนก็จะเลือกล้อ Lenso ขอบ 20 ได้
อ๋อ
ประมาณนี้ครับผม
โอเคแต่ในภาพรวมก็คือมันเป็นการตกแต่งภายนอกในแบบที่ ผมว่า Toyota เขาก็ทำวิจัยมาระดับหนึ่งนะ
ครับ
ว่าลูกค้าที่ซื้อ Fortuner ไปเนี่ยไปจัดรถต่อเป็นทรงประมาณไหน
มันจะทำคล้ายๆกับ GR Wide Body อ่ะ
อืม
เออใช่ไหมมันมีโป่งยื่นๆออกมาหน่อยนึง คือโดยปกติแล้วทรง Fortuner เดิมมันจะแบนๆผอมๆหน่อย
ใช่ด้านข้างของ Fortuner เดิมจริงๆตรงแก้มเนี่ยมันจะผอมรีบ
มันจะผอมหน่อย ใช่ มันจะผอม แต่ว่าตัวโป่งที่เขาทำแปะเพิ่มมา มันก็ไม่ใช่ว่าใหญ่แบบอลังจนเทอะทะเกะกะนะ
ยังไม่เท่ากับไอตัว Revo ตัว GRS Y Trade ตัวนั้น
ถูกต้องใช่ อันนี้คือโป่งที่ยื่นออกมา แต่ว่าก็ไม่ได้ยื่นจนเกินไป
อืม
ซึ่งถามว่ามัน match กับ body ไหมตี้ว่ามันสวยดีนะ มันดุดี ถ้าคนแบบว่าจะสายแบบออกไปลุยๆหน่อยอ่ะ เออ ทรงเนี้ยได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอา Fortuner ไปแต่งทรงซิ่งใส่ TE 3 7 18โหลดหมอบเลย เอ้ย อันเนี้ยไม่ตรงโจทย์กัน
อืม
นะครับผม
และรถที่อยู่บนเวทีอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Toyota Camry เพิ่งเปิดตัวไปปลายปีที่แล้วนะ
ใช่ครับ
กระแสตอบรับค่อนข้างดี Camry รุ่นนี้เปิดตัวมาเนี่ยเอาแค่เดือน 2 เดือนแรกเนี่ยยอดจองกระจาย
ถูกต้องครับ
นะแต่ไม่ได้หมายความว่า มีคนจองเยอะแล้วจะเล่นตัวไม่ค่อยมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นของ
อ่า
Camry เขาก็มี
ครับ
นะครับตอนนี้ซื้อ Camry ในงานนี้นะ
อ่า
ดอกเบี้ย 1.59%
ดอกเบี้ยพิเศษ 1.59
ถูกต้องหรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งซึ่งประกันชั้นหนึ่งของรถแบบนี้มันก็ไม่ได้ถูกนึกออกไหม
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง 40,000นะ
ใช่แล้วมันยังได้นี่ฟรีเรื่อง Smart Plan Smart Plan คืออะไรไหนบอกสิ
Toyota Smart Plan ที่ เขาจะให้นะครับ คือเขาไม่ได้ให้เฉพาะ Camry นะพี่แพรเขาให้ในสารานุกรมฐานของ
อ่า
Toyota เลย
ครับ
คือ Toyota รุ่นไหนที่มีไฮบริดให้หมด Toyota Smart Plan คือ
อ่า
ฟรีเช็คระยะเลย ไม่ใช่ฟรีค่าแรงนะ ฟรีเช็คระยะบำรุงรักษาเลย 10,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรครับผม
โอ้
เออ
นะ
แล้วยังไม่หมดแค่นั้น
ครับ มีอีก
<laughs> เขายังให้ warranty เพิ่มอีกด้วยนะ
อืม
เออ warranty ตัวรถให้เพิ่มเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร
ครับ
เออ ยังไม่หมดให้อีก
เอาอีกเอาอีกเอามา
เอาอีกเอาอีกอ่ะ เรื่องระบบไฮบริดของ Toyota เรารู้กันอยู่แล้วว่า Toyota เขาประกันพวกระบบไฮบริด ทั้งหมดเลยนะ 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง ส่วนตัวแบตเตอรี่เขาก็ประกันให้อีก 10 ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกัน ใช้สบายใจ เคลมแบตฟรี
อ่า นี่ครับก็คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของ Toyota ครับที่บางคนอาจจะบอกว่า Toyota เนี่ยรถราคาไม่ได้ถูกนะ
อืม
อุปกรณ์ไม่ได้เยอะสุด
ครับ
แรงไม่ได้แรงสุดทำไมขายได้เพราะ Toyota เนี่ยมองอะไรมากกว่าการขายรถวันแรก
ครับผม
Toyota ในประเทศไทยเนี่ยมองการซื้อรถใช้รถเนี่ยตั้งแต่ก่อนลูกค้าซื้อ
ครับ
วันที่ลูกค้าซื้อ ไปจนถึงดูแลเรื่องระบบนิเวศหลังการซื้อรถของลูกค้ายาวไปจนถึงตอนที่ลูกค้าคิดจะขายรถอ่ะ
พอตี้เชื่อว่าโตโยต้าพอเข้าใจนิสัยคนไทยอย่างหนึ่งพี่แพนว่าคนไทยหนึ่งคนใช้รถหนึ่งคันนาน
ถูกต้อง
เรื่องหลังบ้านเนี่ยหลังจากที่ใช้หมด warranty ไปแล้ว 8 ปี 10 ปี support ยังไงได้บ้างล่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเรื่องแบบหลังบ้านของ Toyota กันบ้างครับ ต้องเท้าความนิดนึงครับว่าโครงการล่าสุดของ Toyota เนี้ยมีชื่อโดยรวมว่า Toyota Trusted Services นะครับ องค์ประกอบของ Toyota Trusted Services เนี่ยมีได้หลายอย่างนะครับผมตั้งแต่การบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการกว่า 450 แห่งทั่วประเทศนะครับ ทีมช่างผู้ชำนาญ ตลอดจนความพร้อมในด้านอะไหล่ที่ Toyota เนี่ยพยายามเร่งรัด เมื่อมีการซ่อมต้องรออะไหล่ไม่นานนะครับ องค์ประกอบต่อมาของ Toyota Trusted Service เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ผ่านแพลตฟอร์ม T-Connect นะครับคือเป็น Digital Touchpoint นั่นเองนะครับ นั่นก็คือการใช้ T-Connect หรือแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์เนี่ยในการสร้างความสะดวกในการใช้งาน รวมถึงเอื้ออำนวยให้สามารถใช้ฟังก์ชันใหม่ๆได้ เช่น Toyota Care PHYD นะครับประกันภัยแบบขับดีลดให้นะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นบริการในด้านอื่นๆที่ Toyota เขาพยายามจะขยายให้ครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการซ่อม Fix Fit นะครับ มีคุณภาพในระดับเดียวกับ Toyota แต่ทำราคาให้ถูกลงนะครับ เหมาะสำหรับรถที่หมด warranty แล้วนะครับ รวมถึงอะไหล่ทางเลือกอย่าง T-Off ที่มีราคาถูกลง แต่ยังมีคุณภาพสำหรับการใช้งานในแบบ Toyota อยู่ครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังบูธของ Toyota นะ
ครับ
แล้วจะมีวันธรรมดาเนี่ยมันจะมีลูกค้ามา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเดินข้ามบรรดาฝูงชนมานะครับมันก็จะมีบูธที่คุณสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของบริการต่างๆ ในเรื่องของหลังการขายของ
ใช่
Toyota ได้
ครับ
อย่างตรงนี้นะครับผมอยู่ที่บูธ T-Connect นะ
ใช่
ซึ่ง T-Connect เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนที่ ตอนแรกผมก็ไม่ใช้อะครับไอ้นี่แนะนำ อ่ะไหนบอกดิ T-Connect เนี่ยข้อดีเป็นยังไง
ไม่ คือเอาง่ายๆ ถ้าพี่มีรถโตโยต้าอยู่แล้ว
อ่ะต้องมีสิ
ในยุคสมัยนี้ พี่ก็ควรต้องมีแอปนี้
ครับ
แต่ใครที่ไม่มีก็โหลดใช้ได้นะ ใช้ประโยชน์อื่นได้ด้วยแต่เราพูดถึงลูกค้าโตโยต้าเป็นหลักก่อน
ถูก
ลูกค้าโตโยต้าเป็นหลักปั๊บเราสามารถมาโหลดแอปนี้ใช้ ซึ่งแอปตัวเนี้ยมันจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเลย เกี่ยวกับรถพี่ด้วยนะ พี่สามารถเอารถพี่ลงทะเบียน
ครับ
register เลขตัวถังลงไปอะไรเงี้ยใช่ไหมระบบมันจะ
ครับ
auto มาเลยว่า สามารถดูประวัติได้ พี่เช็คระยะมากี่ครั้งกี่รอบ
เช็คระยะกี่ครั้งกี่รอบเช็ควันที่เท่าไหร่เช็คที่ศูนย์ไหน
ดูไมล์ได้เลยอะเช็คประวัติได้เลยอะถ้าคุณจะซื้อรถมือสองคันหนึ่งอะคุณเอามาเช็คได้ด้วย
เอาถ้าอย่างนี้สมมุติว่าอ่ะอย่างนี้ตี้สมมุติว่าพี่กำลังจะซื้อรถมือ2โตโยต้าต่อจากตี้
เออ อ่า
แล้วตี้เปิดหน้าจอ T-Connect ให้ดูเนี่ย แล้วสมมุติว่าอ่ะพี่เปิดดูของตี้ได้พี่สามารถดูแบบดูบิลค่าซ่อมอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ ใช่ มีราคาบอกหมดอะว่าทำแต่ละครั้งไปกี่บาทอะ
และทำอะไรด้วย
ใช่ชัดเจน
คืออ๋อจำได้แล้วว่าตี้เคยเปิดให้ดูว่ามันจะขึ้นมาเป็นคล้ายๆเป็นไฟล์
ออนไลน์เลย ใช่
PDF อ่ะ
ถูกต้อง
แล้วเหมือนกับใบเสร็จของหลังซ่อม
ใบเสร็จใบเสร็จวันนั้นอะที่พี่จ่ายไปอะถูกต้องนะหัวบิลซ่อมที่ไหนทำอะไรพี่จะรู้หมดเลย
ของที่ dealer ให้มา รู้มาเลย
นี่คือประโยชน์เลยนะสำหรับคนที่ใช้รถจริง
อ่ะ
เออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะเก็บกันเป็นแฟ้มถูกไหมเป็นแฟ้มเยอะๆ
ใช่หรือไม่เราก็อาจจะต้องไปศูนย์ไปนั่งถามเคาน์เตอร์ไป SA ถามว่า
ปริ้นให้หน่อยนี่ไง
ดูให้หน่อยอะไรยังไงเสียเวลาเขา
อันนี้ไม่ต้องดูในสมาร์ทโฟนได้เลยอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในแง่ของการใช้รถระยะยาวซึ่งบางคนอาจจะคาดไม่ถึง
ออนไลน์ได้แล้ว ถูกต้อง ใช่ ในแอป T-Connect เนี่ยมันยังไปผูกกับคะแนน TheOne ได้ด้วย เออ ซึ่งสิทธิประโยชน์อะพี่ก็โตโยต้าเครือเซ็นทรัลเขาดีลกันอะ
ครับ
ร้านค้าต่างๆอะพี่เอาแต้มทั้งหมดอะที่พี่เช็คระยะอะไรพวกเนี้ยไปแลกของกินฟรีได้
ได้แล้วก็เขามีโปรแกรมที่รู้สึกว่าเป็นโปรแกรมที่สะสมพวกเหมือนกับสะสมคะแนนจากการนำรถไป service ให้ตรงเวลาเนี่ย service ตรงเวลาเข้า
ใช่ ถูกต้อง
service ตามระยะปุ๊บเขามีปรับคะแนนให้นะ
ถูกต้อง
เหมือนกับธุรกิจ multi-level marketing เมื่อก่อนนี้ยิ่งขายยิ่งทำ point ได้มากยิ่งมีเหมือนมียิ่งมียศเพิ่มอ่ะ
ซึ่งเราจะพาไปดูว่ามันมีอะไร
เออ ใช่แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราบอกก่อนเลยว่าเราพามาดู
ครับผม
T-Connect เพราะว่าการที่จะได้รับสิทธิประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะครับต่อไปนี้จาก
ครับ
Toyota ในยุคนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นด้วยการมี T-Connect ก่อน
ใช่
ถ้าใครใช้ Toyota ผมแนะนำว่าอย่างน้อยลองโหลดมาทิมๆเล่นดูก่อน
ใช่
คุณอาจจะเจออะไรดี ๆ ได้
คือจริงๆอ่ะถ้าคุณมาจองรถในงานเนี่ย
ครับ
จองรถเสร็จแล้ว ถ้าคุณยังไม่มีแอปส่วนใหญ่ที่ปรึกษาการขายเนี่ยน้องเซลล์เขาจะพามาที่บูธนี่แหละ
อ่า
มาพามาให้สมัครพามาแนะนำอะไรก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่มีรถโตโยต้าอยู่แล้ว
ครับ
แล้วดูคลิปเราแล้วแบบเอ๊ะมันยังไง ไม่ได้ซื้อรถใหม่ ก็เดินมาสอบถามได้
อ่า
เดี๋ยวน้องเขาก็แนะนำได้ว่าทำอะไรต่อ
อันเนี้ยแล้ว T-Connect แล้วยังไงต่อ
ครับ โอ้ยยังมีอีกต่อเดี๋ยวเราพาไปต่ออีกเยอะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ ซึ่งจริงๆแล้วพี่แพนนอกจากที่แอป T-Connect อ่ะจริงๆโตโยต้าเขาเรื่อง service หลังการขายหลังบ้านเขาอ่ะ
ครับ
เขามีศูนย์บริการสำหรับรถที่อายุเยอะ
ใช่ Fix Fit
ๆ ใช่ใช่ มันเป็นศูนย์แบบ Quick Service เหมือนแบรนด์เหลืองๆแบรนด์เขียวๆอะไรเยอะเออเยอะแยะนั่นแหละทั่วไป
อะไรประมาณนั้น
ซึ่งแบรนด์ Fix Fit เนี่ยเอาง่ายๆว่าพี่เอารถไปเช็คระยะปั๊บอะ ประวัติเนี่ยก็เข้าอยู่ในศูนย์โตโยต้าด้วยนะ
ใช่
เออสามารถเปิดดูในแอป
อ่า
T-Connect ได้เหมือนกัน
ใช่ Fix Fit นี่ก็เป็นบริการอย่างหนึ่งของ
เออ
Toyota ที่ทำขึ้นมารองรับนะครับ
ใช่ครับ
คนที่ใช้รถที่อาจจะหมด warranty แล้ว
ใช่
หมด warranty แล้วคุณอาจจะอยาก
ถูกต้อง
save ค่าใช้จ่ายหน่อยนะแล้วก็ไม่อยากเข้าศูนย์ คุณก็ไป Fix Fit
ซึ่ง Fix Fit เนี่ยเอออะไรอ่ะพวก อะไรสิ้นเปลืองอะของเหลว
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะคัดของที่มีคุณภาพระดับหนึ่งแต่ก็ถูกลงมา
อืม ใช่
ไม่ใช่อะไรเทียมอ่ะอาจจะเป็นอะไรที่เขา
อ่า
certify มาแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ได้ราคาถูกลง ห
ใช่
รือเขามีผลิตอะไรมาเองด้วยนะ
เออ
ชื่อ T ออก
ใช่ อะไหล่ T-Op ก็เป็นอะไหล่ที่
เออ
คือไม่ใช่ว่าด้อยคุณภาพนะ คุณภาพต่างๆ
ใช่
ยังต้องเป็นไปตามมาตรฐานของ Toyota
หา โตโยต้าใช่
นะครับ แต่ว่าก็ทำราคาให้ถูกลงมากว่าอะไหล่
ใช่
Toyota แบบปกติหน่อย
ใช่ ซึ่งอะไหล่ T-Op เองอ่ะมันคืออะไหล่สิ้นเปลืองหลักๆเลย อย่างเช่นพวกยางปัดน้ำฝนผ้าเบรกจานเบรกผ้าคลัตช์หวีกดคลัตช์อะไรเถือกๆเนี้ย
อ่า อืม
เอออะไรที่มันแบบถ้าเบิกศูนย์มันแพงอ่ะ
ครับ
เออเขาทำมาเป็นทางเลือกให้
อ่า
เออมันก็คุ้มค่าเนาะเหมือนเราก็ใช้ของแบบราคา save ลงโดยที่ไม่ต้องไปใช้แบบแบรนด์อะไรก็ไม่รู้
ใช่
เออนะครับ
นี่ก็คือเรื่องของระบบนิเวศหลังการขายที่ผมบอกแล้วว่า
ใช่ครับ
Toyota เนี่ยเขาไม่ได้แค่คิดแค่เรื่องจะขายรถวันนี้ให้ได้อย่างไร
ถูกต้อง
แต่พอขายไปเสร็จแล้วจะทำให้ลูกค้าสามารถใช้รถต่ออย่างมีความสุขได้อย่างไร
ถูกต้องครับ
เนี่ยแล้วจริงๆคือ ในนี้เราอาจจะยังไม่เห็นนะเขาคิดแม้กระทั่งว่าตอนที่จะขายรถอะไปขายใครก็ซื้อรถซื้อกับ
ใช่ อ่ะ
dealer โตโยต้า
ใช่
service รถ service กับศูนย์โตโยต้าโหลดแอป
ใช่
T-Connect มาใช้แล้วก็สะสมแต้มกันไป
ครับ
รถหมด warranty ไม่อยากเข้าศูนย์ไป Fix Fit ใช้อะไหล่
ใช่
T-Off เสร็จปุ๊บพอรถอายุมากพออยากขายก็ไป
อยากเปลี่ยนรถใหม่ Toyota ชัวร์
โตโยต้าชัวร์
<laughs> ครับผม
เนี่ย คือเห็นไหมว่าเขาคิดแบบครบระบบจากต้นน้ำยันปลายน้ำอ่ะ
เขาไม่ให้ไปไหนพี่ <laughs> ขอให้พี่อยู่ในวงนี่แหละเขาไม่ให้ไปไหน
คือคนส่วนมากเวลาดูว่ารถคันนึงน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อจะดูที่ราคาดูที่ option
ใช่
แต่ บางคนซื้อรถดูราคาดู option และดูการใช้ระยะยาวไปจนถึงตอนขายด้วย
ซึ่งจริงๆอ่ะสมมติว่าพี่แพนมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ต้องโตโยต้าด้วยซ้ำนะอ่ะพี่แพนจะซื้อโตโยต้าใหม่พี่แพนจะ
ครับ
turn รถ
อืม
เนาะจริงๆที่ทุก dealer โตโยต้าเขาก็จะมีเหมือนดีลกับโตโยต้าชัวร์อยู่แล้วซึ่งเป็นที่รองรับอยู่ใช่ไหม
ครับ
ราคาที่เขาตีราคามือสองก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างเป็นราคากลางมีมาตรฐานอยู่ไม่ใช่กดมั่วซั่ว
อืม
ราคาเหมาะสมตามสภาพตัวถังคุณตามสภาพเลขไมล์คุณ
ครับ
นะซึ่ง รถที่ โตโยต้าชัวร์รับ turn ขึ้นมาเขาก็ไปปรับปรุงสภาพแล้วเขาก็มาขายใหม่เป็นรถมือสองอีกที
มาโตโยต้าก็เป็นเจ้าของกิจการรถมือสองด้วยครับผมบอกแล้วว่าเขาเอาต้นน้ำยันปลายน้ำจริงๆ
การ ใช่คือ ใช่ซึ่ง Toyota ชัวร์เวลาขายรถมือสองมาเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกนะเช็ครายละเอียดอะ400-500 จุดทั้งคัน
ครับ
แล้วก็เขาก็จะเช็คระยะระดับหนึ่งเลยมีใบเสร็จมีประวัติหมดเลย
ครับ
เวลาคุณไปซื้อต่อปั๊บมันก็เป็นรถที่เหมือนรถพร้อมใช้อะระดับหนึ่งเลยแหละสบายใจได้แล้วมี
ครับ ครับ
warranty ให้ด้วย
นี่แล้วตอนนี้นะที่บูธนะครับข้างหลังบูธอย่าลืมเดินมาสอบถามเดินมาชมกันได้นะครับเขาจะมี
ครับ ใช่
หลายอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับ
อ่า
Toyota เนี่ยที่ชัวร์
ก็คือโตโยต้าชัวร์นี่แหละ
แล้วก็นี่ TCFR Plus
อ่ะรู้ไหมคืออะไร
TCFR Plus คืออะไร
อ่า
รู้ว่า TFR คืออะไร
นั่นมันคืออีซูซุ
อ่ะ TCFR Plus เนี่ยคืออะไร
อ่ะ มันก็เกี่ยวเนื่องกับแอป T-Connect ที่เราพูดไปเมื่อกี้แหละพี่
ใช่อย่างที่เราบอกว่าเริ่มต้นทุกอย่างคุณต้องมี
ใช่ไหม ใช่
T-Connect เป็น Gateway เป็นตัวเริ่มต้นก่อน
ใช่ TCFR Plus เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือพอพี่แพรโหลดแอปมาปั๊บใช่ไหมพี่แพรมีรถคันหนึ่งละซื้อรถปั๊บโหลดแอปปั๊บ
ครับ
ที่ตี้บอกเมื่อกี้ว่าไอ้พวกประวัติที่เราเช็คระยะในศูนย์เราจะรู้แล้วใช่ไหม
อืม
มันสามารถนัดหมายเข้าศูนย์ได้ด้วยในแอป
อ่า
แล้วพอทุกครั้งที่พี่แพนเข้าศูนย์ใช้คำว่าอย่างต่อเนื่อง
ตรงเวลาตรงตามสมุด
ตรงเวลา
inspection อย่างนั้น
ใช่ เข้ามากครั้งไปเรื่อยๆ พี่แพนจะได้ระดับยศขึ้นไปเรื่อยๆระดับทองระดับ
นี่ไงเขามีนี่พอ
silver platinum อะไรระดับ diamond เนี่ย
นี่แล้วต่อเนื่อง9ครั้งได้ระดับ Diamond ต่อเนื่อง 7ครั้งเป็นระดับ
ใช่
Gold
อะไรสักอย่างนั่นแหละก็คือ
อ๋อ
มันยิ่งพี่แพนเข้า ต่อเนื่องและมากครั้งขึ้นไปเรื่อยๆระดับยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ อืม
พี่แพนก็ได้ส่วนลดเพิ่ม ส่วนลดในการ service ส่วนลดค่าอะไหล่
อืม
แล้วก็ได้แต้มอ่ะ TheOne อ่ะคูณขึ้นไปอีก
นี่ครับมาขอรายละเอียดอ่านกันได้นะครับที่ข้างหลังบูธโตโยต้านี่เมื่อกี้จะบอกอะไรนะ
แล้ว พอพี่แพนไปถึงเลเวลสูงสุดแล้ว
อืม
เวล diamond เวลสุดเลยนะคือเช็คระยะมาตลอดเลยนะ พี่แพนได้ warranty รถเพิ่มปกติมัน5 ปี 150,000ใช่ปะ
ก็เยอะแล้วนะ5 ปี 150,000เนี่ย
มัน เขาดันให้พี่ถึง8 ปี
8 ปี
225,000 โล
โอเค
คุ้มไหมล่ะ
โอเค
การันตีกันยาว
แล้วทั้งหมดเนี่ย T-Connect เนี่ย
ๆครับ
มีค่าสมาชิกรายปีไหม
ไม่เสีย
ฟรีไง
พี่เสียค่าเน็ตอย่างเดียว
ถูก ถูกบอกแล้วโหลดมาลองก่อนได้ไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน
อันนี้แค่เรื่อง warranty นะเป็นเรื่องขายรถนะเรื่องประกันเป็นยังไงต่อ
นี่เรื่องประกันนี่เลยครับ
อ่า
PHYD นี่นะ
ประกันภัยชั้นหนึ่งใช่ไหม
ประกันภัยชั้นหนึ่งคือปกติประกันภัยโตโยต้าเนี่ยก็จะมีแถมมาอยู่แล้ว
อ่า ในปีแรกส่วนใหญ่ใช่ครับ
ตอนที่ซื้อรถในปีแรกนะครับแต่ทีนี้เงื่อนไขของการใช้บริการตัวประกัน PHYD เนี่ยก็คือ1ละคุณต้องมี T-Connect
ครับ
แล้ว2ก็คือคุณต้องเปิดตัว T-Connect เนี่ยแล้วเปิดหน้าฟังก์ชันของตัว PHYD นะครับ
อ่าฮะ
ทำยังไงผมคงไม่อธิบายคุณมาถามพี่ๆเขาที่บูธก็ได้นะครับ
ครับ
ผมอยากให้เรียกพี่เรียกน้องดีครับ เอาเป็นน้องดีกว่าโอเคได้เป็นน้องก็ได้บางทีก็ลืมตัวเองว่าตัวเองก็แก่แล้วนะครับเนี่ยมาลองสอบถามน้องๆที่บูธได้นะครับ
ครับ
พอเปิดใช้ฟังก์ชันปุ๊บ
ครับ
ถามว่าการเปิดใช้นี่คืออะไร
อ่ะ
คือตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยเนี่ยคือจู่ๆเขาไปทำให้คุณไม่ได้บุคคลที่3ไปทำให้คุณโดยอัตโนมัติไม่ได้
อืม
มันก็คือการให้คุณเขาเหมือนก็เข้าไปยินยอมรับเงื่อนไขเพื่อรับบริการนี้
ครับ
ทำทุกอย่างให้ถูกตามกฎหมายอย่าลักไก่ซึ่งพอคุณตอบรับเงื่อนไขนั้นไปแล้วปุ๊บนะ
อ่า ครับ
ก็ดูว่ารถคุณเนี่ยมันมีกล่อง telematics หรือกล่อง LDCM อยู่ไหม
ครับ
ถ้าคุณอยากทราบยกหูหา dealer
อ่า
หรือโทรหา call center Toyota หรืออะไรก็ตามแต่ลองสอบถามดูได้ว่ารถผมรุ่นนี้ปีนี้
ทำได้ไหม
หรือเอาเลขตัวถังเลยก็ได้ให้เขาไป
อ่า
มันมีอยู่แล้วในรถหรือคุณต้องไปที่
ครับ
dealer นะครับว่าไปจัดการให้เรียบร้อยซะ
แล้วมีแล้วยังไงลงแอปทำอะไรต่อแล้วมันยังไงต่อเออ
สมมุติว่าลงเรียบร้อยแล้วยอมรับเงื่อนไขแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้กล่องนี้มันก็จะบันทึกการขับขี่ของคุณ
ใช่
นะ เร่งแรงไหม
รู้หมดเลยรู้เลย รู้หมดเลย
kick down กี่ครั้งลากรอบตัดกี่ครั้ง burnout กี่ครั้งทิ้งโค้งกี่
เรา
G
คงไม่มีคะแนนนะศูนย์ติดลบ
คือ แคมเปญนี้ครับเห็นได้ชัดว่า Toyota พัฒนาขึ้นมาสำหรับลูกค้า Toyota
ที่เป็นคนปกติ <laughs> ที่ไม่ใช่เราอะ
ที่ไม่ใช่พวกกู นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนขับดีอย่างพี่สาวพี่พี่สาวพี่ขับดีแน่นอนขับเรียบร้อยแน่นอน
อ่ะ ขับเรียบร้อยขับเรียบร้อยอ่าใช่ครับ
นะครับ คะแนนขับดีไม่ค่อยมีแรงจีดึงซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย
อ่า
คือ telematics เนี่ยมันส่งค่าการขับเคลื่อน เหมือนอิริยาบถของตัวรถอะว่าไปเร็วไปช้าความเร็วข้างต่างเนี่ย
อ่า
ส่งไปที่ศูนย์กลางข้อมูล
ออนไลน์ด้วย
ออนไลน์เพราะฉะนั้น
โอ้
ถ้าเกิดสมมุติว่าดูค่าในพารามิเตอร์แล้ว มันพบว่าเฮ้ยคนนี้ขับนิสัยดีเว้ย
อ่า
แล้วคุณลงทะเบียนนี่ PHYD เอาไว้ด้วยเนี่ยนะ
ครับ
คุณก็จะได้ส่วนลดค่าประกัน
อืมเวลาต่อใช่ไหมอ่า
ใช่ ถามว่าเงื่อนไขการลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องรบกวนว่า1สอบถามที่น้องเขาที่บูธนี้หรือ2เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ให้ประกันนั้นด้วย
อ่าใช่มันก็มีหลายหลายบริษัท
นะครับเพราะว่าแต่บริษัทจะมีเงื่อนไขแต่ละบริษัทที่ไม่เหมือนกันแล้วผมพูดตรงนี้ไม่ได้
ครับผม
นะแต่พูดง่ายๆว่ามันมีโอกาสที่จะลดค่าประกันสูงสุด 25%
ประกันชั้นหนึ่งลด 25%
อันนี้เอาแบบพูดแบบ general กลางๆนะว่าประมาณ 25% ถ้าคุณเคยอย่าง
อ่าอ่าอ่า
Fortuner นะครับปกติคุณจ่ายค่าประกันชั้นหนึ่งอยู่ 23,000 บาทโดยประมาณนะ
อ่าครับ
มันก็มีโอกาสตามที่น้องเขาบอกมันจะลดลงไปเหลือประมาณ 15,000
อ่า
เฮ้ยเยอะนะ
ถ้าคุณขับดี
ถ้าคุณขับดี
นิสัยดีไม่เคลมมั่วซั่ว
ครับ ครับใช่มันต้องมีการพิจารณาประกอบกันถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะคุณอาจจะขับดีแต่แหมทำไมเคลมบ่อยจัง
ใช่ครับ เฉียวนู่นเฉียวนี่ก็เคลมคุณขับไม่ระวังนี่
บริษัทประกันบางเจ้าอาจจะพอคุยได้บางเจ้าอาจจะแบบเคลมประกันบ่อยตรงคะแนนตรงนี้ก็จะหายไป
อ๋อ ครับ อืมครับ
มันก็จะมีการพิจารณาเงื่อนไขตรงนี้ซึ่งมาละเอียดหน่อยอาจจะต้องรบกวนมาสอบถามกันแต่เบื้องต้นก็คือ ถ้าไม่มีเคลม
อ่า
และขับดีด้วยคุณประหยัดเงินค่าประกันชั้นหนึ่ง อันนี้สำหรับคนที่ขับเลวทรามอย่างพวกเราเนี่ยครับเราก็คงไม่ต้องสนหรอกแต่ว่าแนะนำไว้สำหรับคนที่ปกติขับดีและปกติไม่ค่อยเคลม
ก็ให้
อย่าเสียสิทธิ์
ใช่ให้มาใช้ประโยชน์ตรงนี้
ให้มาใช้ตรงนี้
ใช่ครับ
save ไปได้แต่แบบเอ้า รถทั่วๆไปนะอย่างรีโวพี่เริ่มต้นค่าประกันก็มีประมาณ 14,000 15,000
ตีว่าถ้าพี่นิสัยดีสุดอะขับเรียบร้อยยังไงพี่ save ปีเป็นหมื่น
ใช่
อ่า
เป็นไปได้มันเป็นไปได้เพราะอย่างที่บอกว่ารถแต่รุ่นค่าประกันไม่เท่ากัน
ใช่ครับ พอเบี้ยมันไม่เท่ากัน
เบี้ยไม่เท่ากันถ้าเป็นพวกรถแบบประกันแบบ
ใช่ครับ
3-4 หมื่นเงี้ย
มันคุ้มไงมันเห็นชัด
คุ้มนะครับโดยเฉพาะอย่างรถอย่างเอาผาดเงี้ย
ใช่ครับผม โอ้โหประกันปี5-6 หมื่นอ่ะ
ใช่ประกันปีละ 5-6 หมื่นแล้วปกติเอาผาดโชเฟอร์ขับ
เออ
แล้วเราก็ต้องขับดีๆอยู่แล้วเพราะว่าเจ้านายนั่งหลังใช่ไหม
ใช่ อ่าถูกต้อง ใช่ใช้ประโยชน์ได้
คิดดู ครับตรงนี้ก็คือจุดที่ผมมองว่าPHYD เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าอยู่เฉยๆ save เงินได้
ครับผม
สำหรับคนที่ขับรถดีๆเท่านั้น
ใช่
ส่วนกูกับมึงเนี่ย
ละไว้ที่เข้าใจ
ไม่ต้อง ครับอ่ะต่อไป
อ่ะต่อมา อันนี้ไม่ใช่ T-Connect แล้ว เออเป็นเว็บมาใหม่ ช็อปสบาย เออ คือจริงๆอ่ะตอนนี้เขาจะพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันนะฮะแต่ตอนนี้ยังเป็นเว็บไซต์อยู่นะซึ่ง เว็บช็อปสบายเนี่ยจริงๆแล้วที่แอบโหลดมาแล้วเมื่อกี้ให้ดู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 
เอา
บางทีพี่ขี้เกียจไป
มึงบอกมันเป็นเว็บอยู่แล้วมึงโหลดมาได้ไงอ๋อมึงเข้าเว็บเปิดเว็บ
เปิด เข้าเว็บเข้าเว็บเข้าเว็บอ่ะซึ่งสมมติพี่แพนจะเบิกอะไร
ครับ
ขี้เกียจไปศูนย์ สั่งได้เลยครับ จะเอาโช้คหลังจะเอาน้ำมันเบรกจะเอาอะไรล่ะเนี่ยยางปัดน้ำฝนน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนเองที่บ้านทำรถเอง service เองอะ เอาเลยพี่ ตามสะดวก
เข้าศูนย์ ซ่อมศูนย์อะไรแท้แบบ
อ่า
part เต็ม
ครับ
ก็มี
อ่า
นะอยากใช้อะไรแบบ low cost หน่อยราคาถูกหน่อยย่อมเยาประหยัดหน่อยก็มี
ใช่
ถ้าไม่อยากจะอะไรกับศูนย์เลยอยากจะสั่งอะไรมาทำเองก็มี
อยากจะทำเอง ก็มีหนีไม่พ้นหรอก
ตกลงพี่จะไม่ให้ลูกค้าโตโยต้าเนี่ยเขาไป
หนีไปไหนเลย
ลองอะไรกับโลกภายนอกเลยใช่ไหมครับคือทุกอย่างจะอยู่ใน environment ของโตโยต้า
คือทุกอย่างจบใช่ทุกอย่างจบที่นี่คืออันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเว็บไซต์ที่น่าสนใจก็คือหมายว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
เราไปซื้อบางที เขาเรียกนะเว็บแอปพลิเคชันภายนอกที่ขายอะไรมันมีเยอะแต่เราไม่สบายใจแท้หรือเปล่า
อะไรปลอม อะไรปลอม
เออ คือบางทีคนไม่รู้อ่ะตี้พูดเลยนะว่าเจอมาเยอะ
ครับ
ตี้รับซ่อมรถเหมือนกันใช่ไหมลูกค้าซื้ออะไรมาให้
ครับ
ลูกค้าซื้ออะไรปลอมในราคาแท้มา เหงาเลยนะเจอเยอะนะ
คือถ้าซื้ออะไรราคาถูกมากแล้วได้ของปลอมยังไม่เจ็บใจเท่าซื้ออะไรเท่าราคาแท้แล้วได้ของปลอม
ใช่เพราะกล่องมันเหมือนมากไงเดี๋ยวนี้มันเนียนมากแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อทางช็อปสบายเนี่ย
100%
แท้แน่นอน
ครับ
สบายใจได้นะครับผม
ครับ
แต่อีกอย่างพี่แพน อันในเมื่อเราทำกันมาถึงขนาดนี้ใช่ไหม พี่ไม่อยากซื้อรถคันนี้พี่ไม่อยากดูแลเลย
เอานี่อย่าบอกนะว่าอ่ะ กูไม่ซื้อรถ
อ่ะไม่ซื้อ
ก็ยังจะมีทางเลือกให้กูอีก
เออไม่ดงไม่ดาวไม่อะไรเลย
แล้ว
ชอบรุ่นเนี้ยอยากขับอ่ะ
คืออะไรคืออันนี้ใช่ไหม
Kinto คือทางออก
อ๋อ Kinto เหรอ
เออ
กูหันเป็นปินโตมานาน
ไม่ใช่ นั่นไงต้องกูโกรธแล้ว
กิน Kinto ครับ ผมขอโทษจากใจครับ
ขอโทษจากใจช่องนู้น
ถามก่อนว่าพี่
ครับ
เคยดูการ์ตูนดราก้อนบอลไหมคะ
ดูแต่ชินจังฮะ
โอ้โห แบวมากอะไรมากไม่จริงๆแล้วเด็กผู้ชายทุกคนจะต้องดูดราก้อนบอลตัวเอกชื่
ไม่ดูจริง
ออะไรอ่ะพอรู้ไหมโงกุล
ๆงวนกุลอ่าอ่าอ่า
โงกุลหรืองอคง
อ่าอ่าครับ
ใช่ไหมแต่ญี่ปุ่นเขาเรียกโงกุลอ่ะและทีนี้ค่ะโงกุลเนี่ยเขาจะมีเมฆประจำตัวถูกต้องป่ะเขาจะแบบขี่ไปไหนมาไหนขี่
อ่ายาว อ่า ใช่ ไอ้ก้อนเนี่ยนะ
อ่ารู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
อ่า ไม่รู้อ่ะ
เขาชื่อ Kinto ค่ะ
อ๋อชื่อเดียวกันมีที่มาที่ไปนะครับผม
อ่า ถูกต้องเลยอันเนี้ยเขามองเห็นแบบว่าเออความที่แบบเป็นเมฆเคลื่อนไหวพาคุณไปไหนมาไหนได้
อ่า
ทุกที่ก็เลยเป็นชื่อที่มาของบริการ
ครับ
Kinto ของเราค่ะ
โอเคครับผม
นี่ก็คือตารางนะครับถ้าใครเดินมาข้างหลังบูธโตโยต้ามาดูได้เลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเช่าเท่าไหร่
อันนี้คือราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นคือ 13,000 อ่ะสมมุติพี่เลือกเอาเป็น Toyota Yaris Ativ Nightshade
พี่ต่างว่า Nightshade ตัวนี้สมมุติว่าจะไม่ซื้อ อยากจะเช่า
อ้าวไม่ซื้อก็กลับบ้านดิ
เอ้ยเราเช่าไงเราเช่าเราคุยกันสิ่งที่คุณเช่ากับ
เช่าอ๋อโอเค
Kinto แล้วคุณจะได้เลยในค่าเช่านี้ประกันชั้นหนึ่งตลอดอายุสัญญา พี่ไม่เสียค่าประกันเอง
ครับ
same ว่าถ้าพี่ต้องซื้อค่าประกันอ่ะปีนึงก็เกือบ 20,000 ละ ไม่ต้องจ่าย ใช่ไหมฮะ ค่าดูแลรักษาตรวจเช็คระยะ service ทั้งหมดไม่ต้องจ่าย เข้าศูนย์ฟรีเลยเพราะว่าในราคาค่าเช่า cover หมดแล้วเออเนาะ ต่อภาษีพรบส่งให้เลย พี่ก็ไม่ต้องต่อภาษีเพราะเขาจัดการให้ใช่ครับผม
ถึงบ้าน มีคนวิ่งให้
ระหว่าง service หรือเกิดเหตุอะไรมีรถทดแทนให้ใช้ด้วยไม่มีขาด ไม่มีค่าเสียประโยชน์จากการใช้รถ
ครับ
นะครับผม
แล้วก็ roadside assistance มีให้
แล้วก็มี service ใช่
ทีเนี้ยไปต่อเลย Yaris Ativ Nightshade
สมมติ อยากได้คันนี้เลยปุ๊บ เลือกเข้าไป ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า 13,000 นี่คือพี่เช่านาน
อ่าฮะ
60 เดือนมาเลยเท่านี้แต่ถ้าพี่เช่าสั้น
สมมุติว่าพี่แบบ
มันก็จะแพงหน่อย
อยากลองใช้สัก36เดือนแล้วพี่ใช้รถปีละไม่เยอะ
36 เดือน พี่ขับปีละไม่เกิน 15,000 กิโล พี่จ่ายแค่เนี่ยเดือนละ 15,000 ค่าเช่า
15,000
ใช่
ไอ้ปกติที่เราซื้อรถพวกนี้เราผ่อนอยู่ถ้าเราผ่อนแบบ60เดือนน่ะ มันก็เดือนละเป็นหมื่นแล้วนะหรือเกือบหมื่นแล้วด้วย
เดือนละเกือบหมื่นแต่ว่าพี่อย่าลืมออกรถวันแรกพี่ดาว 25% พี่ต้องใช้เงินก้อน 200,000 นี่พี่ไม่ต้องจ่าย
อันนี้เท่ากับว่าสมมุติว่าปกติเราผ่อนกันเดือนละหมื่นอันนี้ก็คือ 5,000 5,000 36 เดือนก็คือ 15,000 6 38 แสนกว่าบาท
ใช่ โดยที่พี่ไม่ต้องดาว พี่ไม่ต้องจ่ายค่า service พี่ไม่ต้องจ่ายค่าประกันชั้นหนึ่งค่าภาษีก็ไม่ต้องยงยางเปลี่ยนให้ด้วยเพราะผมก็เปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้
ใช่ ไม่ต้องออกค่าบำรุงรักษาใดๆรวมถึงค่าทะเบียนเลย
ได้เลยใช่พอรวมในนี้ไปแล้ว
แล้วพอหมด36เดือนนะ12 3 36 3 ปีปุ๊บเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนรถ
ขึ้นรถ ใช่เลือกคันใหม่มีตังเช่ามากขึ้นแล้ว ขยับไปอะไรดี
ขยับไปอะไรดี
รถทานเลย Cross Cross GR เลย
โคล่าครอส
Cross GR เลยนี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ Premium Luxury
Premium Luxu แบบเนี้ยรุ่นเดียวกับพี่สาวกู
Premium Luxu ปึ๊บ
36 เดือนอีก
36 เดือนขับน้อยเหมือนเดิม
ทำได้เหมือนเดิม
เดือนละ 23,000
23,000
ถามว่าเอา พี่สาวพี่แพนผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่
พี่สาวพี่แพนก็ผ่อนอยู่เดือนละเท่านี้อยู่แล้ว ผ่อน4 ปี
แล้วพี่อ่ะใช้เงินวันนั้นออกรถกี่บาท
ดาวเยอะดาวเยอะด้วยอันนี้ก็
5-6 แสน 5-6 แสน
อันเนี้ยตอนแรกเราก็มองว่าหลายคนก็บอกว่าเช่ารถเนี่ยเดือนละ 20,000 กว่าบาทแพง
แล้วก็พอใช้หมดก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ หลายคนจะคิดอย่างนั้นถูกต้องไหมแต่ถามว่าใช่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของแหละแต่ว่าถึงคุณเป็นเจ้าของรถคันละล้านวันนั้นนะคุณใช้ไป5
ถูก
ปีไหมราคารถคุณเหลือเท่าไหร่แบบนี้ไม่ต้องดูแลด้วยสบาย
ใช่ อันนี้ก็เป็นอิสระในการใช้งานที่เปลี่ยนรถได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องการขายต่อ
ๆใช่
หรือถ้ารถมี defect แต่ไม่ใช่ว่าโตโยต้าจะมี defect นะอันนี้กูไม่ได้พูดอย่างนั้นนะแต่ถ้าสมมติว่ามันมีคุณก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวอะไรก็เนี่ยเปลี่ยนเป็นคันใหม่
มันยาก ถูกต้อง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นรถชนมีอุบัติเหตุอะไรมีรถทดแทนให้
ใช่
ก็เป็นสิ่งที่แลกกับการไม่ได้เป็นเจ้าของก็คือความสบายใจมาเยี่ยมชมแล้วก็มาสอบถามน้องๆเข้ากันได้นะครับที่หลังบูธของ
ครับ
Toyota นะครับ
ใช่ ครับมีโปรในงานด้วยนะลองมาสอบถามดูได้อยู่นี้หลังบูธใหญ่เลยเนี่ยครับผม
อันนี้ก็ดีเลยนะครับขอโทษน้องชื่ออะไรนะ
แหวนกับมิ้นท์ค่ะ
แหวนกับมิ้น
ครับ
คนหนึ่งชื่อเหมือนภรรยามึงคนหนึ่งชื่อเหมือนพี่สาวกูอันนี้
ครับ เฉียบครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะพี่สาวผมแก่แล้วครับผมโอเคครับ
เฉียบครับ
ครับก็
มันโบ๊ะบ๊ะอย่างนี้
อันนี้โมบายโดยธรรมชาติแล้วขอบคุณครับก็อันนี้
ครับผม
เราก็เชิญชวนท่านให้ลองมาสอบถามลองมาแวะชมจะได้เห็นว่าในการขายรถการทำธุรกิจรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยคุณไม่ได้คิดแค่ในเรื่องของการทำ
ใช่ครับ ครับ ครับ
product ให้ดีทำรถให้ดีมี option เยอะ
ใช่
feature เยอะรถแรงราคาถูกอันนั้นเป็นแค่การเริ่มต้นในความคิดแบบของ Toyota ที่เขาครองใจคนไทยได้เนี่ยมันคือการคิดจาก วันที่ซื้อเอาตั้งแต่ก่อนซื้อตอนซื้อ
ซื้อแล้วใช้อยู่
ระหว่างใช้ใช้แล้วจนรถแก่แล้วเก่าแล้วจะขาย
จนจบเริ่มใหม่
มีคำตอบให้สำหรับ ทุกขั้นตอนของชีวิต
เขามีทุกไซเคิลน่ะ
ใช่หรือ ไม่ซื้อเขาก็มีคำตอบให้
เนี่ยมีอย่างเงี้ยให้ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า ไอ้ที่พวกที่ชอบบอกว่าโตโยต้ามันจะตามโกดักโนเกียไปอ่ะ เมื่อไหร่วะถามจริง
ก็ยากอยู่
เนี่ยกูทิ้งไว้ให้ดราม่าเลยว่าเมื่อไหร่ก่อนดูให้ครบอย่างเงี้ยแล้วถามว่าเมื่อไหร่ก่อนนะครับก็ทิ้งท้ายกันอย่างนี้แล้วกัน
มีรองรับอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ผมแพนไพฑูรย์พงศ์นะครับแล้วก็
ตีธนานันท์ครับผม
ครับเราสองคนก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ลาก่อน ครับผม
ครับมารุกรานพื้นที่ทำลายความสงบหลังบูธเขานานละเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ